Okay, when I hit two hundred thousand followers, I'll do whatever the top comment says on this video and post it.
สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับช่องสมรภูมิคอมเมนต์กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวแล้วก็คอมเมนต์ของชาวต่างชาติรวมไปถึงคอมเมนต์ของชาวเน็ตไทยด้วยนะครับหลังจากที่มีเด็กอเมริกันคนหนึ่งที่ชื่อว่าลีดแฮริงตันก็ถือว่ายังเป็นเด็กประถมอยู่นะครับเขาได้โพสต์วิดีโอตัวเองใน อินสตาแกรม พร้อมกับสัญญาว่าถ้ามีคนติดตามผมถึง สองแสน คนผมจะยอมปฏิบัติตามคอมเมนต์ที่ได้รับการกดไลค์มากที่สุดจากโพสต์ดังกล่าวครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่าคลิปนี้กลายเป็นไวรัลโดยมีคอมเมนต์หนึ่งบอกให้เด็กน้อยผู้นี้บินมาที่เมืองไทยและให้ไปฝึกมวยไทยในค่ายเล็กๆเมืองใดเมืองหนึ่งแล้วก็ให้พูดภาษาไทยให้ได้พร้อมกับทำตัวให้เป็นที่ยอมรับโดยคนไทยซึ่งคอมเมนต์นั้นเขาบอกว่าบินสู่เมืองเล็กๆในประเทศไทยได้รับการยอมรับจากคนของพวกเขาเรียนภาษาฝึกฝนมวยไทยเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งต่อสู้ในทัวร์นาเมนต์ชนะทัวร์นาเมนต์กลับสหรัฐอเมริกาและเข้าร่วม ยู เอฟ ซี รักษารูปร่างให้แข็งแรงและไปต่อไร้พ่ายในรุ่นน้ำหนักของตัวเองเกษียณแล้วให้สัมภาษณ์ว่าความคิดเห็นนี้คือเหตุผลที่ทำให้คุณต่อสู้อย่างหนักมากซึ่งคอมเมนต์ดังกล่าวนะครับปัจจุบันมีคนกดไลค์อยู่ที่ สองล้านหกแสน คนนะครับแล้วก็ยังมีรายงานว่าเป็นสถิติการกดไลค์คอมเมนต์ที่สูงที่สุดที่เคยมีมาใน Instagram ด้วยนะครับเรื่องราวนี้ถูกโพสต์ไปเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าณตอนนี้ยอดติดตามของเด็กคนนี้อยู่ที่ สามแสน follow แล้วแต่ว่าเจ้าตัวนั้นเขาก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวหรือทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคอมเมนต์ดังกล่าวนะครับเนื่องจากว่าอาจจะด้วยเหตุผลหลายอย่างด้วยนะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับจากคอมเมนต์ที่กลายเป็นไวรัลดังกล่าวนะครับก็มีความคิดเห็นของชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยด้วยนะครับซึ่งแอดมินก็ได้ไปหยิบยกมาบางส่วนนะครับคนแรกนะเขาบอกว่าคนของฉันลองจินตนาการดูว่าถ้าเขาทำอย่างนั้นจริงๆมันจะเป็นอย่างไร ส่วนคอมเมนต์ถัดมานะครับเขาบอกว่าหลังเกษียณเขาจะกลายเป็นสาวประเภทสองคนถัดมาเขาบอกว่าหวังว่าคุณจะไม่มีลูกแล้วก็ติดสติกเกอร์หัวเราะมาด้วยนะครับความคิดเห็นต่อมาเขาบอกว่าฉันจะจ่ายค่าตั๋วไปประเทศไทยจากคอมเมนต์นี้นะครับคนถัดมาได้เข้ามาบอกว่าฉันสงสัยว่าเขาจะผ่านมันไปจริงๆหรือไม่ คนต่อมาได้เข้ามาตอบเสริมว่าฉันจะไปบันทึกกระบวนการทั้งหมดกับเขา คนถัดมาครับได้แสดงความคิดเห็นว่าเสนอที่จะจ่ายเงินให้ครอบครัวเพื่อให้เขาไปที่นั่นให้เขารับผิดชอบประเทศชาติของเราขึ้นอยู่กับเขา ส่วนคนถัดมานะครับเขาแสดงความคิดเห็นว่าฉันจะถ่ายทำซีรีส์ YouTube เกี่ยวกับเรื่องนี้ จากนั้นคนถัดมาเขาบอกว่าเด็กมีความมุ่งมั่นอย่างบ้าคลั่งเขาจะทำเช่นนั้น คนต่อมาครับบอกว่าเมื่อคุณมาถึงประเทศไทยเราจะสนับสนุนการจัดหาน้ำให้เพียงพอสำหรับโปรแกรม สิบแปด เดือน ซึ่งคนถัดมานั้นได้ตอบต่อจากคอมเมนต์นี้โดยเขาบอกสั้นๆว่ามันเจ๋งมาก คนถัดมาครับได้เข้ามาตอบเพิ่มเติมอีกว่า สิบแปด เดือนชายคนนี้ต้องการรับรองตลอดชีวิตคนถัดมานะครับเขาได้เข้ามาตอบเสริมไปอีกนะว่าที่น่ากลัวฉันให้เงินเขาซึ่งกำลังเติบโตในขณะนี้การเดินทางควรจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ คอมเมนต์ถัดมาเขาบอกว่าสนับสนุนเขาตอนนี้เจ้าตัวน้อยคงซาบซึ้งการตลาดที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณชนะชนะคอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าหวังว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นจริง คนถัดมาเขาบอกว่าสวัสดีฉันเป็นโค้ชมวยไทยจากประเทศไทยในบรรดาบุคคลสำคัญที่ฉันฝึกไว้ได้แก่เฉินหลงแดเนียลลาลุโซและโกคูหากว่าคุณสนใจติดต่อมาที่ฉัน ความคิดเห็นถัดมานะครับเขาบอกว่ากดไลค์แล้วเราจะส่งชุดฝึกซ้อมให้กับเจ้าตัวน้อย คอมเมนต์ถัดมานะครับได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าทำไมไม่สนับสนุนเขาด้วยทรัพยากรช่วยจัดหาน้ำดื่มที่ปลอดภัยมากขึ้นสำหรับผู้ที่ไม่สามารถเดินทางไปที่ประเทศไทยได้ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าลองนึกภาพการเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความคิดเห็นนี้แล้วมีการแจ้งเตือนสองล้านครั้งคอมเมนต์ถัดมานะครับเขาบอกว่าฉันจะไปเป็นช่างภาพและผู้สร้างภาพยนตร์ส่วนตัวของคุณในประเทศไทยเพื่อบันทึกการเดินทาง ยู เอฟ ซี ของคุณ คอมเมนต์ถัดมาครับลองนึกภาพเมื่อเขาบอกแม่ของเขาว่าจะไปประเทศไทยเพียงเพราะคนสองล้านคนบนอินเทอร์เน็ตจากความคิดเห็นนี้คนถัดมาเขาเข้ามาตอบว่าแม่ก็จะประมาณว่าถ้าคนในอินเทอร์เน็ตสองล้านคนกระโดดหน้าผาคุณจะกระโดดหน้าผาไหม คอมเมนต์ต่อมาครับเราจะพาคุณไปพบกับร้านอาหารที่ดีที่สุดเมื่อคุณมาถึงประเทศไทย คนถัดมาลองนึกภาพสิบปีต่อมาเขาอายุถึงสิบแปดปีและกำลังเป็นกระแสไวรัลเพราะเขาไปประเทศไทยจริงๆแล้วบินกลับมาเพื่อพบกับดาน่าไว้ตอนนี้เขากลายเป็นดารา ยู เอฟ ซี คนต่อไปเพียงแต่รู้ว่าเขาทำทั้งหมดนี้เพราะคอมเมนต์ใน Instagram เขาไม่เคยเป็นนักสู้และตอนนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าสายเกินไปแล้วที่จะได้รับการยอมรับให้เข้าโรงเรียนในฝันของเขาที่ฮาร์วาร์ดและไปทำงานด้านวิศวกรรมที่เขาหลงไหลอย่างแท้จริง ความคิดเห็นถัดมาครับกดไลค์คอมเมนต์นี้เพื่อเตือนให้รู้ว่าเขาจะไปเมืองไทยหรือยัง คนต่อมาได้ตอบเสริมว่าพี่ชายแท็กฉันด้วยว่าเขาจะไปประเทศไทยจริงๆหรือไม่ คอมเมนต์ถัดมาครับให้ตายเถอะ สองจุดสี่ ล้านไลค์ในหนึ่งความคิดเห็นสนุกสุดๆในประเทศไทยช่วยทำอาหารให้ฉันหน่อย ความคิดเห็นต่อมาเขาบอกว่าใจเย็นๆนะเด็กป เจ็ด ขึ้นมาเมืองไทยกลางปีการศึกษาไม่ได้แล้วเขาบอกเราแล้วว่าเขาจะไปช่วงซัมเมอร์หน้าจากความคิดเห็นนี้นะครับคนถัดมาได้เข้ามาตอบว่าแต่เขาสัญญาไว้แล้วจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ได้มาตอบเพิ่มเติมว่าคุณพูดถูกแต่เขายังต้องรอจนถึงฤดูร้อน มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมาครับชาวไทยคอมเมนต์จะติดตามเขาไปตลอดชีวิตจนกว่าเขาจะเดินทางมาที่ประเทศไทยความคิดเห็นต่อมาท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะแจ้งให้คุณทราบว่าจริงๆแล้วเขากำลังวางแผนการเดินทางมายังประเทศไทยสุดฮาลือโหดความคิดเห็นถัดมาครับเรามียิมมวยมาตรฐานระดับโลกมากมายทั่วประเทศไทยหากคุณยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปที่ไหนโปรดแจ้งให้เราทราบฉันยินดีจะพาคุณไปเที่ยวฉันรับรองกับคุณได้ว่าหนึ่งปีในประเทศไทยที่มีการฝึกฝนอย่างหนักจะเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณหากคุณตัดสินใจมาเมืองไทยคุณอาจจะพบหรือฝึกฝนกับตำนานมวยไทยของเราอย่างบัวขาวและรถถังคอมเมนต์ถัดมาครับยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยล่วงหน้าหากคุณหยุดพักจากการฝึกมวยไทยมาที่ภูเก็ตเพื่อพักผ่อนฉันจะต้อนรับคุณด้วยอาหารทางภาคใต้ของหวานและของว่างแสนอร่อยแล้วพาคุณไปชมรอบๆภูเก็ตหวังว่าจะได้พบคุณเร็วๆนี้ คอมเมนต์ถัดมาครับเมื่อคุณมาประเทศไทยเราจะมอบช็อกโกแลตฟรีหนึ่งปีให้กับบ้านเกิดใหม่ของคุณ คนถัดมาครับเขาบอกว่าหากคุณไม่ได้มาที่ประเทศไทยและฝึกฝนมวยไทยคุณจะได้รับการรายงานมากกว่าหนึ่งล้านรายการจากยอดไลค์ทั้งหมด ความคิดเห็นถัดมาบอกว่าฉันแน่ใจว่าคุณไม่คิดว่าภารกิจของคุณจะดึงดูดความสนใจของผู้คนได้ขนาดนั้นโดยที่คุณไม่ต้องการเพิ่มความกดดันใดๆให้กับคุณคนไทยก็ได้ยินข้อเสนอแนะที่คุณมาเยี่ยมเราแล้วกรุณาฝึกคำว่าสวัสดีและขอบคุณเป็นเพียงสองคำที่คุณต้องเรียนรู้ส่วนมวยไทยผมมั่นใจว่าสุภาพบุรุษสองคนนี้ยินดีให้ความช่วยเหลือคุณแล้วเขาก็แท็กไปที่ชื่อบัวขาวแล้วก็โทนี่จานะครับและทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นของชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยด้วยนะครับที่ได้แสดงความคิดเห็นต่อเรื่องราวดังกล่าวมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้หากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับการรับข่าวสารเพียงด้านใดด้านหนึ่งยังไม่รู้ตัวผู้รับอาจจะหลงผิดคิดว่ารับรู้ทุกมุมมองลองไตร่ตรองอีกครั้งและอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ